สวัสดีครับผมบังพรครับ
กาแฟเดียวรับไปดิ
เดี๋ยวนี้วันนี้เรามาเล่วิธีการแก้ปัญหาต้นลำไยกิตันในพื้นที่ดินนานะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่กันสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับวันนี้เขาไม่ใส่กระดุมเสื้อแล้ววันนี้มันอิ่ม
นี่คือวิธีการแก้ปัญหาในพื้นที่ดินนาแน่นใช่ไหมอาจารย์
แก้มา ดินแน่นพรวนดิน
อ๋อ
รอบๆอันนี้ก็ยังถือว่าขาดปุ๋ยอยู่ ต้องใส่ ขี้ไก่แกบมั่ง ปรับปรุงสภาพดิน
แต่นี่คือดีกว่าต้นอื่นๆที่มีปัญหาอยู่ใช่ไหม
ไม่ต้นใหญ่ๆเยอะกับฝั่งโน้น
นี่นะครับพื้นที่ดินนานะครับผม
อันนี้ต้นกรองทิพย์
อ๋อนี่ต้นกองทิพย์ นี่นะครับที่ต้นที่ยังไม่ได้พรวนดิน
ต้นนี้ แสงจัด ตัวนี้ก็คือ รากไม่ไปแล้ว ถ้า
ดอกแก้เปลือยจ้ะ
อันนี้ถอนปลูกใหม่
อ๋อล่างรากก็ได้จริงๆนะจ๊ะนะ
นั่นไง ดินแน่น
ดินมันแน่นนะครับผม
ดินแน่นดินแน่นเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนมาดูต้นที่สวยๆตรงนี้
นี่พื้นที่หน้านะครับพื้นที่นา
อันนี้ต้องขุดหลุมไม่ลึกแล้วเผา อันนี้ต้องขุดหลุมไม่ลึกแล้วเผาหลุม นี่ถ้าอย่างนี้
อ๋อคือแล้วไงต้องแต่งลุ่มไหม
มันไม่ผ่าน อันนี้ต้องปลูกใหม่หมดเลย
อันนี้ต้องปลูกใหม่นะครับผม
อย่างเงี้ยนี่เริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้ว
นี่เริ่มแตกยอดใหม่บ้าง
เริ่มแตกยอดแล้ว ไปดูมาทางนี้ดูว่าตรงนี้มีไหมตัวนี้สวย
นี่ครับเรามาแล้วนี่เป็นนานะครับนะ มันเป็นท้องทุ่งนา
นี่ถ้าเอาหอยเชอรี่ไปคั่วน่าจะเข้มได้
นี่เป็นท้องทุ่งนานะครับเป็นดินนา
นี่ไปได้แล้ว เนี่ยได้มาดิดขึ้นดีนะ
อ๋อมาริดใช่ไหม
มาดิดขึ้นดี
ต้นมาริด ใช้ได้อยู่
ตัวนี้ เนี่ยไว้ลุกๆอย่างเนี้ยดีมันจะกี่ตั้นนี่ ไว้ลุกๆอย่างเงี้ย เนี่ยต้นนี้ถือว่า ต้นแรก
นี่ก็ดินนาแต่อันนี้ก็ปรับสภาพก็คือแล้วก็ปูนโคนมา ปูนโคนมาแล้ว
ลองดูอะโวคาโดจะขึ้นสวย
ไหนอ๋อ นี่อะโวคาโดนะครับอะโวคาโด
อะโวคาโดดินนาเนี่ยขึ้นดีนะ
มันชอบ
มันไล่เหลืองเร่งมันไล่ชนิด
นี่หัวนาทองคำ
ขนาดตอนนี้
นี่เพื่อนก็เป็นหน้าอยู่เลยนะครับ
มะนาวมีส้ม มีไผ่มีมะพร้าว บุญคณา
หลายเรื่องหลายเรื่อง นี่นะครับบรรยากาศ
ตัวนี้นะนี่บนคันนา นี่บนคันนา ให้มี ชมพู่ส้มจุก มีต้นสักมีสับปะรดมีมะม่วงมีลำไยคริสตัลมีมะม่วงขาว มะนาวโฮ มีไผ่ มีมะพร้าว มีกล้วยในบริเวณตรงนี้
เรียกง่ายว่า ไปกินนะครับ
ไม่มีอย่างหนึ่งก็ได้กินอย่างหนึ่ง
แสดงว่าปลูกไว้กินไว้เลี้ยงชีพนะครับผม
นี่
ฮะ
มะเขือเทศ
นะ
มะเขือเทศชนิดนี้แค่ทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็งอก
นี่เหยียบให้มันบานผ่าน นะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมคันนาทองคำ